สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคน กลับมาพบกับครูดาวในรายวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพามาเรียนเรื่อง การหารเศษส่วนกับจำนวนคละและโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพามา ดูในเรื่องการหารจำนวนคละนะคะ ดูจากโจทย์ค่ะ พิจารณา1เศษ3ส่วน5หารด้วย 6 ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีจำนวนคละแล้วก็จำนวนนับ ทำอย่างไรมาดูพร้อมกันนะคะ นักเรียนต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนจำนวนคละในที่นี้คือ1เศษ3ส่วน5ตรงนี้นะคะ ทำยังไงให้เป็นเศษเกินก็เอา5คูณ1แล้วไปบวกกับ3 5คูณ1เป็น5บวก3เป็น8ส่วนก็เท่าเดิมก็จะได้เท่ากับ8ส่วน5ทีนี้ต่อไปจำนวนนับ จำนวนนับทำให้เป็นเศษส่วนอย่างไรจำได้ไหมคะคุณครูเคยบอกว่าถ้าเป็นจำนวนนับจะได้ส่วนเท่ากับ1เสมอนักเรียนก็ตอบได้เลยคือ6ส่วน1ทีนี้เวลาที่จะหารเศษส่วน การหารเศษส่วนจะต้องเปลี่ยนให้เป็นคูณนะคะก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เมื่อเราเปลี่ยนหารเป็นคูณและ8ส่วน5ตรงนี้ยังเหลือเท่าเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณตรงนี้ได้เป็นเครื่องหมายคูณกับเศษเป็นส่วนจาก6ส่วน1ก็ได้เป็น1ส่วน6ต่อไปนะคะเมื่อนักเรียนได้ตรงนี้มาแล้วนักเรียนอาจจะใช้วิธี เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็ได้ก็คือ8คูณ1เท่ากับ8 5คูณ6ได้30หรือวิธีที่ง่ายคือตัดทอนก่อนดีไหมการตัดทอนก็คือให้นักเรียนหา สูตรคูณนะคะจะใช้จำนวนไหนมาตัดได้ในที่นี้เขาใช้แม่2 2ตัด8 2คูณ4เท่ากับ8ทีนี้2คูณ3เท่ากับ6เวลาที่นักเรียนจะตัดอย่าลืมนะคะว่าถ้าตัดก็ต้องตัดเศษและส่วนเนาะตัดเศษและส่วนถึงจะอยู่ในคนละส่วนกันแต่ก็สามารถตัดได้นะคะ ต่อไป4ตรงเนี้ยคูณ1ได้เท่ากับ4เนาะ4คูณ1ได้เท่ากับ4 5คูณ3เท่ากับ15นักเรียนก็คือนำมาตอบตรงนี้ได้เลย ในข้อนี้คำตอบคือเศษ4ส่วนด้วย15ค่ะ ต่อไปเป็นโจทย์ปัญหาการคูณการหารนะคะมาดูในที่นี้เราต้องอ่านโจทย์ก่อนว่า เขาต้องการอะไรและเราจะใช้วิธีแก้ปัญหาอย่างไรนะคะอ่านโจทย์พร้อมกันปุ๊กมีน้ำตาล4เศษ2ส่วน5กิโลกรัมแบ่งใส่ถุงถุงละ2ส่วน10กิโลกรัมปุ๊กแบ่งน้ำตาลได้กี่ถุง มาดูวิธีทำนะคะขั้นตอนการแก้ปัญหานักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อน โจทย์ให้อะไรมาในที่นี้โจทย์ให้ปุ๊กมีน้ำตาล4เศษ2ส่วน5กิโลกรัม แล้วแบ่งนะคะแบ่งใส่ถุงคำว่าแบ่งคืออะไรเขาแบ่งใส่ถุงถุงละเนี่ย หมายความว่าเอาไปหารนะคะหารเศษ2ส่วน10กิโลกรัมทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามว่าแล้วปุ๊กแบ่งน้ำตาลได้กี่ถุง เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์แล้วเราก็ต้องมาวางแผนว่าจะแก้โจทย์ปัญหานี้อย่างไร มาดูนะคะวิธีการที่เขาแก้โจทย์ปัญหา เขาจะทำแผนภาพตรงนี้เนาะดูสังเกต ทั้งหมดเนี่ยมี4เศษ2ส่วน5กิโลกรัมทีนี้เราจะแบ่งออกเป็นย่อยๆคือแบ่งออกเป็นถุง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 ละ2ส่วน10ต่อไปนะคะ การแก้ปัญหา เมื่อเรารู้แล้วว่าแบ่งการแบ่งเนี่ยก็คือ วิธีการหารนักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาเลยค่ะ4เศษ2ส่วน5หารด้วย2ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนก็มาดูวิธีทำนะคะ เมื่อเรารู้แล้วโจทย์เขาให้อะไรมาแล้วก็มาทำวิธีทำการหารเนาะเมื่อข้างต้น คุณครูก็ได้สอนไปแล้วว่าการหารเศษส่วนเนี่ยทำอย่างไร เนาะทีนี้มาดู4เศษ2ส่วน5หารด้วย2ส่วน10 4เนี่ยยังเป็นตรงที่เป็น4เศษ2ส่วน5ยังเป็นจำนวนคละอยู่ นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ทีนี้จะเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินอย่างไรเนาะก็5ตรงนี้ด้านล่างเนาะ คูณด้วย4 5คูณ4ได้20บวก2เป็น22ก็คือนำมาเขียนตรงนี้เลย22ส่วนเท่าเดิมก็คือ5 22ส่วน5ได้มาเป็นเศษเกินแล้วหารด้วย2ส่วน10ทีนี้ จะทำอย่างไรคะเมื่อเราแปลงเป็นเศษส่วนทั้งคู่แล้วก็ต้องนำมาเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณก็คือตรงนี้เนาะทีนี้เวลากลับเศษเป็นส่วนจาก2ส่วน10ก็ได้เป็น10ส่วน2แล้วเราจะเอายังไงต่อเมื่อถึงตรงนี้แล้วจะนำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยไหมหรือเราจะทำการตัดทอนก่อนเราต้องดูนะคะว่ามันสามารถตัดทอนได้ไหมทีนี้นักเรียนจะเห็นว่า เราจะสามารถตัดทอนใช้แม่2ตัดได้ไหมคะ 2 1เป็น2 2 11เป็น22เมื่อตัดตรงนี้ตัดได้นะคะนักเรียนก็ต้องไปดูต่อไปว่าเราจะสามารถเอาอะไรไปตัดได้อีกแม่5เนาะ5 1เป็น5 5 2เป็น10ทีนี้นักเรียนก็จะได้และ เหลือ11เนาะคูณ2ส่วนด้วย1แล้วก็ตอบ22ทีนี้คำตอบข้อนี้ก็คือปุ๊กแบ่งน้ำตาลได้เท่ากับ22ถุง นะคะ โอเคสำหรับวันนี้เนื้อหาก็หมดลงแล้วนักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะทำแบบฝึกหัดทำใบงานที่คุณครูให้ไปเนาะก็ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็เปิดคลิปดูสามารถย้อนดูได้เลย วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเดี๋ยวกลับไปพบกับครูดาวในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ